ยูเทิร์นที่ 1 ที่เราได้ มีแนวคิดที่จะทำเมื่อก่อนนั้นเป็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อประชาชนได้ร้องเรียนเข้ามาว่าการสัญจรไปมาเดินทางนั้นไม่ค่อยสะดวกสบายเราจึงได้ทำแผนทำนโยบายตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำจนสำเร็จแล้วใช้งบประมาณของประชาชนแล้วก็งบประมาณของบริษัทห้างร้านได้ร่วมตัวกันมาทำจิตอาสาตรงนี้ทหารตำรวจแล้วก็ประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมมือกันทำทั้งหมด4ยูเทิร์นนะครับเป็นยูเทิร์นฝั่งคลอง10ฝั่งตะวันออกนะครับแล้วก็คลอง10ฝั่งตะวันตกแล้วก็คลอง9ฝั่งตะวันออกแล้วก็คลอง11ฝั่งตะวันตกนะครับเราก็ได้ทำสำเร็จไปทั้งหมด4ยูเทิร์นตรงนี้ครับการสัญจรไปมาเป็นไงบ้างครับ
มันก็สะดวกสบายดีนะ
สะดวกสบายปลอดภัยด้วยเมื่อก่อนมันเป็นไง
ปลอดภัย โอ้โหเอาอุบัติเหตุบ่อย
อุบัติเหตุบ่อยเป็นไงเป็นหลุมเป็นบ่อ
ใช่
ยูเทิร์นที่ 3 ที่เราได้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่หน้าวัดสุวรรณบำรุงราษฎร์เป็นยูเทิร์นแล้วก็น้ำค่อนข้างจะท่วมบ่อยนะครับเราด้วยร่วมมือกับผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็สมาชิกอบต.แล้วก็ ทหารแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับเราได้ทำโครงการเส้นนี้เสร็จสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยนะครับวันที่ 11 มกราคม 2569 นะครับอย่าลืมนะครับลงไป เลือกตั้งนายกอบต.บึงทองหลางของเราพร้อมกลุ่มรักบึงทองหลางของเราด้วยนะครับอย่าลืมนายกวิเชียรในอ้อมอกอ้อมใจของท่านนะครับขอขอบคุณมากครับ